บริษัท บีลีฟ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า อินเตอร์เน็ตเวิร์ค จำกัด เป็นธุรกิจง่ายๆที่ทุกคนทำได้ ตามอุดมการณ์ของผู้บริหาร นำโดยท่านประธานธนพิสิทธิ์พรอัครเศรษฐ์ได้จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ทำการตลาดโดยการใช้ระบบแบบเครือข่ายขายตรงหลายชั้น มีการจดทะเบียนสคบ และจ่ายภาษีซื้อขายอย่างถูกต้อง จ่ายผลตอบแทนให้กับผู้เข้าร่วมธุรกิจด้วยระบบไบนารี่ มีข้อดีมากมาย เช่น ไม่มีค่าสมัคร ใช้เงินลงทุนน้อย ไม่เสี่ยง ไม่ต้องต่ออายุรายปี ฟรีค่าจัดส่งสินค้า ไม่มีการล้างรอบ ไม่มีการล้างคะแนนที่เหลือทิ้ง ไม่มีการกำหนดระยะเวลาในการซื้อสินค้าเพื่อสะสมยอดคะแนน พี วี ในการขึ้นตำแหน่ง มีตำแหน่งทางธุรกิจ หก ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง member ซื้อสินค้า หกสิบ พี วี ขึ้นไป สอง ตำแหน่ง agent สะสมคะแนนส่วนตัวครบ สามร้อย พี วี สาม ตำแหน่ง dealer สะสมคะแนนส่วนตัวครบ หกร้อย พี วี สี่ ตำแหน่ง double dealer สะสมคะแนนส่วนตัวครบ หนึ่งพันสองร้อย พี วี หรือมีอีกช่องทาง เมื่อคุณเป็นตำแหน่ง dealer แล้วได้แนะนำคนใหม่มาเป็นตำแหน่ง dealer ซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน ห้า ตำแหน่ง President สะสมคะแนนส่วนตัวครบ หนึ่งพันแปดร้อย พี วี หรือแนะนำ double dealer ซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน หก ตำแหน่ง Exclusive สะสมคะแนนส่วนตัวครบ สามพัน พี วี หรือแนะนำ President ซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน แต่ละตำแหน่งสามารถรับรายได้ดังต่อไปนี้ ช่องทางที่หนึ่ง กำไรจากการขายปลีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางที่สอง รายได้ค่าแนะนำจากการเสนอขายสินค้า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี ตามตำแหน่งของผู้แนะนำ ช่องทางที่สาม รายได้ส่วนต่างค่าแนะนำระหว่างตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี ช่องทางที่สี่ ค่าบริหารทีมตำแหน่ง Exclusive จ่ายลึก สาม ชั้น ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี ช่องทางที่ห้า รายได้จากการบริหารทีม สอง ทีม มีทีมซ้าย ทีมขวา คำนวณข้างทีมอ่อนจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี แต่ละตำแหน่งรับรายได้แตกต่างกันดังต่อไปนี้ ตำแหน่งเอเจนต์จ่ายสูงสุดไม่เกินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตำแหน่ง dealer ไม่เกินวันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตำแหน่ง double dealer ไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตำแหน่ง President ไม่เกินวันละ สามหมื่น บาท ตำแหน่ง Exclusive ไม่เกินวันละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ช่องทางที่หก รายได้ Matching Bonus ย ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้การบริหารทีมซ้ายฝาของสมาชิกที่ท่านแนะนำตรง เบ่งจ่ายลึก สาม ชั้น นำจ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Double Dealer ขึ้นไป ช่องทางที่ เจ็ด รายได้เงินสวัสดิการบำนาญทุกเดือนตลอดไป นำจ่ายให้ผู้บริหารตำแหน่ง Exclusive ที่มีรายได้รวมทุกช่องทางครบ สองแสน บาทขึ้นไป เป็นตำแหน่งเกียรติยศ Believe Star รับรายได้ข้อนี้ สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี รวมทั้งหมด จากยอดขายของบริษัทในแต่ละเดือน รายได้ทุกช่องทางเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานตลอดไป การมีเครือข่าย Believe ไว้ในครอบครอง เหมือนมีเงินสำรองไว้ในครอบครัว แล้วพบกันบนเวทีแห่งความสำเร็จร่วมกัน บีลีฟ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า สวัสดีค่ะ